ไปมันจะเป๋ได้อะไรมันเรื่องของใครเรื่องของมันนี่ของเราเป๋หรือยังนั่นเป๋ออกจากหลักคำสอนของพระเจ้าอย่างเป๋ซ้ายเป๋ขวาหรือยังให้มันตรงต่อพระนิพพานนั่นตรงต่อในการสร้างคุณงามความดีนั่นหรือว่าจากทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีก็มันรวมตรงที่ใจตรงนั้นนะให้มันดิ่งไปเลยอย่าไปแวกซ้ายแวกขวาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นะเปรตผีมันคิดนะ ที่เราพูดนี้เราไม่ได้ว่าประมาทจากช่วงบุคคลอะไร หรือเราลูกศิษย์ลูกหาหรือบาสุติกาใดๆเพราะเราไปอยู่ในเพราะเราไปเห็นนรกมาแล้ว เรื่องเขาเรื่องกันเราพูดให้ฟังเราไม่ได้พูดให้เชื่อแต่เราพูดความจริง มีแต่พวกนี่ไอ้พวกทำลายศาสนามันจมกันอยู่นั่นเพราะในพระสูตรก็มีนี่ ใช่ไหมล่ะที่เป็นเปรตนี่อยู่ในหน้าผากาที่ว่าอะไรล่ะตัวเป็นหมูบ้างหัวเป็นมนุษย์บ้างหัวเป็นหมูบ้างกายเป็นมนุษย์บ้าง นั่นหรือว่าหัวเป็นมนุษย์บ้างไอ้เป็น อะไรล่ะตัวเป็นงูบ้างก็เต็มอยู่นั่นน่ะเปรตนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะบางทีก็ เห็นว่าพวกกลายเห็นในพระสูตรนั่นน่ะ โน่นตัวยาวนั่นน่ะเป็นพระนั่นน่ะ ไฟไหม้พระเหลืองร้องโอดโออยู่กับพวกนี้แหละ เราก็เห็นไหมล่ะนี่เราก็เห็นกันอยู่นี่น่ะนั่นเป็นอย่างนั้นแหละไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรเรื่องของลามกจนกระเปรตที่จะมาประมาทจากจ้วงหมู่คณะที่เราไม่มีนี่เราพูดตามความจากความจริงตอนนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบออะไรกันใช่ไหมล่ะ นั่นแหละความแต่ความจริงอะไรแล้วก็ออกมาออกมาออกมาก่อนที่เราจะตายนี่ นั่นแหละพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโรก็พูดอยู่เรื่อยๆนี่ นั่นเราจะทำดีจนถึงวันเราสิ้นลม นั่นหรือว่าเราจะไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะเห็นไหมล่ะเราก็เห็นอยู่นั่นนะ ไปหลอกเบื้องสูงอีกต่างหาก นั่นเห็นไหมล่ะ เราก็เห็นอยู่นั่นน่ะพวกพระเรานี่มันเร็วๆจำๆไหมล่ะ ผู้ดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญพระแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐหมู่คณะผู้เลิศผู้ประเสริฐที่อยู่ในธรรมในวินัยนั่นพระแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่พระองค์เป็นประมุขของ คณะสงฆ์ก็คือพระองค์สังฆราชนั่นเห็นไหมล่ะ แล้วด้านไหนล่ะที่พวกเราก็เห็นกันอยู่นั่นน่ะไม่ใช่ว่าเรานี่ประมาทจับจ้องบุคคลหรืออะไร เห็นไหมล่ะไป หลอกลวงเบื้องสูงไปแอบอ้างเบื้องสูงหาอยู่หากิน เห็นไหมล่ะมีเงินเท่าไหร่เลย400-500 ล้านฝังดินก็มีทั้งทองคำเห็นไหมล่ะหลั่งไหลไปกราบไปไหว้หลั่งไหลไปกราบไปไหว้เพราะอะไรกันเพราะเงินอย่างเดียว เพราะความเสื่อมตัวนั้นเงิน แล้วก็อาหาร นี่แหละเรื่องของเรื่องมันนะพี่นาดูเอาเนี่ยจะว่าหลวงปู่นี่ประมาทจากช่วงบุคคลอีกเนี่ย เห็นไหมล่ะเราก็เห็นกันอยู่นั่น พอจับได้ไล่ท่านไปก็ยอมรับสารภาพก็ต้องสึกขาลาเพศไป นี่เสื่อมไหมล่ะ มันเสื่อมมันก็เสื่อมถึงพวกเราที่เป็นพระ ดีเป็นสมณะที่เลิศที่ประเสริฐเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐเสื่อมเสียถึงพระองค์อังสังฆราชเสื่อมเสียถึงพวกเราที่เป็นชาวพุทธทุกคนนั่น เห็นไหมล่ะว่าเรื่องเขาดีเรื่องของเขาชั่วก็เรื่องของเขาไปยุ่งเขาทำไมมันไม่ได้ยุ่งแต่นี้บ้านของเรา ลูกคิดไหมล่ะ บ้านของเราเขาเผาบ้านเรานี่อยู่ได้เลยถ้าพวกเธอนี่คิดว่าเขาเผาบ้านเราอยู่อย่างสบายก็ลองให้นั่งอยู่ให้เขาเผาบ้านดูที่จะเป็นยังไงความรู้สึก นั่น